สวัสดีครับ อยู่กับเซลล์พี่โต้งนะครับสำหรับ ห้า เหตุผลหลักทำไมลูกค้าถึงจะต้องซื้อรถยนต์ มิว-X นะครับ เหตุผลที่ หนึ่ง เลยคือรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ดูสปอร์ต ดูหรูหรา ดูพรีเมียมนะครับ เหมาะกับทุกกลุ่มทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับข้าราชการนะครับ นักธุรกิจหรือลูกค้าบุคคลทั่วไปนะครับ สามารถขับรถตัวนี้ไปแล้ว ให้ความสปอร์ตหรูหราพรีเมียมด้วยนะครับ เหตุผลที่ สอง คือระบบตัวช่วยความปลอดภัยนะครับสำหรับลูกค้าที่รักครอบครัวนะครับ รถ มิว-X ของเรานะครับ จะมีความปลอดภัยที่เป็นระบบตัวช่วยเหลือผู้ขับขี่ในระบบ เอ ดี เอ เอ เอส ของเราที่มาให้ถึง สิบเจ็ด ระบบด้วยกันนะครับ และรถของเรานะครับ บอกได้เลยว่ามีกรองฝุ่นนะครับผม พี เอ็ม สองจุดห้า รุ่นของ มิว-X นะครับ และเหตุผลที่สามนะครับ ห้องโดยสารกว้างขวางนะครับ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนครับ นั่งสบายสะดวกนะครับ สามารถขนเก็บสัมภาระได้ตามที่ลูกค้าต้องต้องการทุกท่านต้องการนะครับ และเหตุผลข้อที่สี่นะครับ ก็คือว่าขับไปไหนนะครับ ไม่อายใครนะครับ แถมยังขายต่อได้ราคาดีอีกด้วยนะครับ เหตุผลข้อสุดท้ายเลยนะครับ แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษต่างๆนะครับ พร้อมกับส่วนลดต่างๆ มีให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนอกสนใจรถยนต์ มิว-X เจ็ด ที่นั่งนะครับ พี พี วี รถอเนกประสงค์ของเรานะครับ สามารถทักมาสอบถามเซลล์พี่โต้งได้เลยนะครับ เซลล์พี่โต้งยินดีให้บริการพร้อมดูแลแคมเปญรถยนต์ใหม่นะครับผมทุกรุ่นนะครับ รวมไปถึงเจ้าตัว มิว-X ของเราด้วยนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ จิ้มที่ลิงก์โปรไฟล์ได้เลยนะครับ กดติดตามกดถูกใจไว้ หรือกดส่งข้อความมาทักสอบถามได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่โต้งขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย